สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนี่ครับ ตลาดมาครับ วันนี้เราจะทำเมนู หมูกระทะแหละครับ แต่ว่าเราก็ได้ผงได้ผักมาทำเมนูวันต่อใส่ตู้เย็นทำเมนูวันต่อไปด้วย นี่ฮะตูนบอกว่าให้บีบี้ไปซื้อวุ้นเส้นมาครับ เมื่อใช้บีบี้ไปซื้อวุ้นเส้นก็จะได้มาห่อใหญ่มาก
อุ้ยน้ำจิ้มสะใจอ่ะ
อืม แล้วก็ไปซื้อหมูกระทะแบบเป็นชุดมาทุกคน
ร้านทราย
นี่โลชุดหนึ่งโลนึงก็ซื้อน้ำจิ้มเพิ่มมาด้วย น้ำจิ้มเพิ่มห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ
ฮะพี่ซื้อน้ำจิ้มห้าสิบบาทเลยเหรอ
อืม
ทำไมพี่ไม่เอาหมูเพิ่มสัก
แล้วก็ไปซื้อหมูสามชั้นมาอีกหนึ่งกิโลครับ อืม
กูคงต้องโตกว่านี้แหละกูดูทรงแล้ว
แล้วก็ซื้อ หน่อไม้ฝรั่งไว้ผัด แล้วก็ต้นหอมครับขายไม่ได้
ตอนนี้อะกูทำโตตัวเองต่ำๆมันไม่ได้เลย
แล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมะเขือพวง หน่อไม้ต้มครับ นี่ แล้วก็ผัก อันนี้มากินกับน้ำพริก แล้วก็ดอกกระเจียวปลาทูครับปลาทูไว้ทำน้ำพริกกินมีเมนูน้ำพริกแน่นอน แล้วก็ผักบุ้งขึ้นช่ายครับทุกคน
มาเล่นเลยกินหมูกระทะด้วยกันไหม
นี่ฮะไป
หมูกระทะ
แล้วก็เอาหมูมา ที่เราซื้อมาก็ผสมกันแบบว่าชุดสองร้อยคือแบบน้อยมาก แต่เขาว่าแค่แบบว่าน้ำจิ้มเด็ดตูซื้อน้ำจิ้มมาเพิ่มมาลองชิมดูครับ ผักเขาให้อะไรมามั่ง แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดครับ นี่เราก็ซื้อมาเพิ่มผักบุ้งเทใส่ไปให้หมดเลย
กดโอ้ยกด
ก่อไฟ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไลอันครับผม
โอ้
มาครับผักของเรา
เร็วมาแม่
เนี่ย
มามา
ให้น้องแพลวแบ่งหมูไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ อืม
กระทะ
โอ้ my god หมูกระทะติ
ใช่กระทะทำไมมันแปลกๆอะ
ทำไมแปลกๆอะลูก
พลอย
ไอ้
พลอย
จะบอกว่านี่แบ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
พี่ได้ใส่ต่อไข่เค็มไหมนะ ใส่ใส่ตั้งสามฟอง
อืมหมูกระทะหน้าบ้านครับ ก่อนที่ฝนจะตก โอ้ มาครับผม มาครับบิบี้
สวัสดีค่ะ
ไลอันโอ้หมวกเท่แท้มาครับ หมูกระทะหน้าบ้านวันนี้ฝนไม่ตกโอเคหน่อย
แกฝนก็ตกดึกๆนะว่ะ
มาช่วยสองพี่น้องช่วยกันบรรเลงเลยครับ
อุ๊ยอัน เยอะเยอะเยอะฝ่าวางอันนี้
อันนี้ครับ อ่าบรรเลงใส่เลยครับ
มานี่นะ โอเค
อือหือน่ากินจังเลย
ของคุณเบซี่เอาช้อนลงไปสิ
โอ้ฐานน้อยไปปะ
พี่เพียวเอาเอา
ฐานโอเคเนาะ
วิเห็นหัวหนูของโปรดหนู วิหนูดังไฟ
โอ้โห
เอาถ่านมาดัง
น้อง นี่ครับบีบี้เป็นคนดังไฟครับ
เป็นคนดังค่ะ
นี่ครับ
เป็นคนดังอะ
ตูนเป็นคนต่อไฟ สองดวง <laughs> ไฟสองดวง
แยกสว่างหมดแยกแยกหมดเลยไหม
นี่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 
บอกแล้วบอก
อ่ะย่างเลย
รอยเท้า
ที่หน้าต้นแจ้ง
ย่างเลยนะ
เอาสามชั้นขึ้นเลยน้อง
เป็นเลิก
โอ้โห
นี่ไง
ไม่มีปลาหมึกด้วยนะ
มีไฟนี่มาด้วยดีมากทุกคนสำหรับการถ่ายคลิป
วีไม่มีเล็บมือนางเลยเหรอ
กินในบ้านมันมืดทุกคน เพราะฝนตก
เอ้ย สบายนางเหรอวะเออสบายนางเล็บมือนางสบายโอ้ยเออผิดไปแบบ
ดับไป
ไป พี่ดูเนื้อมันดิเดี๋ยว
นี่
กินข้าวก่อน
คือแบบหอมมาก
กินข้าว
อุ๊ย
ไข่โห อยากกินหมูชิ้นเนี้ย
นี่เหรอ
อืม จองนะ
นี่หมูหมูเขาอร่อยนะ
จองหมูทุกคน
อ่ะ
โอ้ยอุ้ยเต็มแล้วพี่
ก็ได้ ที่รักเอาเอาเอาที่คีบให้หน่อยเดี๋ยวหนูจะเอาที่คีบใส่ถาดตรงเนี้ย
เอาอะ น่ากินมากทุกคนเอาบีบี้อัพบูชา อยู่ก็ได้กินหมูกระทะทุกคน
อย่าต้มไหม
อะไรอะไรอัน โอ้โหอะฮะโอ้ดูดูหน้าดูหน้าถ่ายรูปกันโอ้ยเป็นอย่างที่รัก
เอาเอาบุตรมาแล้ววัดไข่
วัดไข้วัดไข
ที่มัน้ค่าอยู่ในกระเป๋าอะหนูอะ
บรรยากาศทุกคน โอ้ยต้องเอาต้องแพ้มาอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
ฮะ
เจงที่เขาเขาอยากได้เตาที่ว่าเหมือนใน TikTok อะ
จ้ะใช่ใช่
เตา เตาอะไรนะที่ว่าแบบว่ามันมันต่ำกว่านี้
อ่าอ่าอ่า
มันกินสะใจนะแล้ว
ทุกคนดูความสะใจมากไฟแรงมากที่รัก
สุดยอดเลยค่ะ อยากให้มันแฮมแฮมกว่านี้กันจ้ะ
โอ้โหวุ้นเส้นเราขายไม่ได้เลยตู้นี่ขายไม่ได้วุ้นเส้นอาชีสอาชีสอ่ะ
ค่ะที่รักเอาเอาจานไอเอาจานนั้นให้เขาหน่อยค่ะ
พี่คะเอา
เอาให้เลยอัน
คุณบ้าสายชาร์จด้วยอ่ะ
อ่ะ มาแล้ว
เห็นหนูไหม
ไม่เห็นนี่เลยครับ กว่าจะได้ที่ได้ทางได้
เห็นหนูไหม
เห็นหมดทุกคนครับ
แต่เตาก็สูงสูงๆนะ
ว้าเตาสูงนี่ดี ลูกอ่ะ
ไม่ว่าไม่ค่อยหิวจ้ะไม่หิวครับจ้ะ
ร้านไม่ชอบกินพวกนี้
และอันมันดีตรงที่หนึ่งนะมันไม่ค่อยกวนเวลากินข้าว
อืมโอ้ยไฟแบบว่า
เอาที่รักให้ไป
พูดฟาดมาก
ไฟแบบว่าได้ใจมากครับ
อันนี้นะ ไปชีสด้วยไหมมันกำลังร้อน
นี่อยากจะรู้จังว่าน้ำจิ้มอร่อยแค่ไหนครับน้องแพลว present มากกับบี้
ๆอร่อยไหม
เราต้องกินน้ำจิ้มอันนี้ก่อนเนี่ย
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยวบี้ย่างเดี๋ยวใส่ใส่วุ้นเส้นอีกบี้เดี๋ยวยี่สิย่างให้พ่อกับยา
ได้อยู่ครับ
แต่ว่าเส้นอีกเนาะ
ตรงนี้ค่ะยาเรามากินเสร็จ
โอเค
อืม อร่อยมากหมูอะ
เอาอีกพี่ พี่พี่เอาเอาถาดผักมาให้ทางเยก็ได้
อะอย่าจับนะ
อย่าอย่าจับอย่าจับลูกอย่าจับ
อย่าจับอย่าจับดูยืนอยู่เฉยๆลูก
ไอ้มันงั้นกินหมูไหมครับ
มันไม่คว่ำทุกคน
กินหมูไหมพี่ย่างหมูให้
นั่งกินลูกชิ้นไหม อ่า
ไม่จับไม่จับป๊าป๊าบอกว่าไง
ไม่จับ ไม่จับครับ เดี๋ยวเสร็จค่อยจับเนาะ
อืมเอาพี่พี่อัน
ถ่ายเสร็จค่อยจับ
งอนอีกแล้วทุกคน เพราะตูนกว่าจะตั้งได้ที่เนี่ย มันมันคว่ำแล้วคว่ำอีก
มากินกับแม่มีเร็วมาเอาเส้นเหรอเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเส้นให้เร็ว
ยืนอยู่เฉย
เส้นไหม
เร็วเร็วมาเร็วมาเร็วคนเก่งของแม่มานี่เร็ว
อืม
อะไรลูกเอาป๊าป๊าดุนี่แบบนี้แบบนี้นะเดี๋ยวทำงานแป๊บนึงนะลูกนะป๊าป๊าทำงานแป๊บนึงเอานี้ไหมลูก
ๆฟ้องฟ้องฟ้องน้องแพรว่าตูนดุ
ไลอ้านหนูเอานี้ไหมคะ เอาข้าวโพดไหม
พี่มันตัดยังไงอะ
ขอเล่นกับพี่บีกันนะ
ครับ
พี่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดนะตัวเอง
และอย่าไปเล่นถนนนะลูก
เล่นต่อเล่นเถอะเดี๋ยว
อย่าไปเล่นถนนนะ
ไม่ต้องเลย
รถจะชนเข้าใจไหม
เฮ้ยรู้ละเอาเอาต้มให้ย่าเอาพ่อดีกว่า
อืมแกไม่ชอบย่างอีสานตก
อืมอร่อยมากบอกเลยว่าคันได้ใจอ่ะ กินอย่างเงี้ยสะใจ
ไฟแรงมากค่ะ
ร้อนแรงมากครับ
อันนี้ย่างอยู่
ที่รักเอาแฮมแฮม
มด
ที่รักไอ้
จานที่รักอ่ะ
แม่แม่หนูจะจัดให้ย่า
อืม
น้องแพมมีมีมดนะ
จานอยู่นู่น
ระวัง
กินก่อนละกินเลย
วิเห็นถนนอะไรบ้าง
ย่ากินเลย
อืมอืม
เปิดน้องดีเด้อไลอ้านไลอ้านลูก มานี่ครับ กินวุ้นเส้นไหมลูกมาไหมแบบมีทำให้เร็ว
มันมีมดอะไรต่างๆ
จานที่รักค่ะ
พี่อันนี้อร่อยไหม
อร่อย อืม
ๆเฮ้ยเราบังฟงเด้อ
โน
ชิมไงพี่ชิม
กินหน่อยกินหน่อยหน่อย
มาแล้วมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
กินนะ
นอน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 
เนี่ย เอาลูกชิ้นไหมลูกอ่ะ
รัดควันหัวเลย
อืม
โอ้ยายนี่โอ้โอ้เราจะไม่ยังน่ากิน
อืมก็ให้น้องกิน เดี๋ยวมันน้ำในตู้เย็นตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
มาละลายจังเลย
อร่อยทุกคน
อร่อยไหมคะน้ำจิ้มเป็นที่เราชิมน้ำจิ้มอันนี้ยังคะ
กินได้ครับ ไม่ถึงก็อร่อยมาก
พ่อเดี๋ยวให้ได้กินอยู่ฮะให้ได้กินอยู่แป๊บนึง
ตอนตอนนี้
แป๊บนึง
น้ำจิ้มสุกี้ที่รักอร่อยกว่าเยอะ
อะไรนะคะ
น้ำจิ้มสุกี้ที่รักอ่ะ
นี่ไง
อืมกินหมูกระทะอร่อย
มาพ่อมากินน้ำกันก็ได้ค่ะถ้าถ้าอยากกินน้ำอิ่มแล้วเตะแกกินข้าวเยอะๆเลย
แดดดี้มากินเอาไปใส่แล้ว
อ้าวเอาไม่เส้นหนะครับ
ครับ
นี่หนูชอบแบบแบบนี้แหละตั้งเตาอย่างนี้แหละหนูชอบกระทะ
อืม อร่อยทุกคน อย่างเงี้ย ขอบคุณครับ
มันคนละ feel เลยนะพี่แบบแบบเนี้ยอากาศก็ดี
เอาตรงเนี้ย
โอ้ยอากาศลมเย็นๆเหมือนฝนจะตก
ใต้ต้นไม้
ใต้ร่มไม้
ๆเขาทำไมนะ
แรกๆมันก็จะหิวอย่างเงี้ยทุกคน อะไรลูก
อืมนี่ตรงนี้ได้สิ
อืม อืม
เลยอ้ามากินหมูไหม่ลูกเอาหมูไหมมามีทำให้นี่ไหมเอาไหมลูกหืม
อืมจะรอนะ
อ๋อ
อืม อร่อย
โหไฟแรงมากค่ะทันใจมาก พี่เพลเอาน้ำซุปมาเติมได้ไหมฝั่งน้ำมันมันมันแห้งแล้ว
หืมเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอาให้ย่าหน่อย
ได้กินปลาหมึกไหมเถอะกินไหม
อุ้ยอันนี้ที่ย่าอันนี้
ไปกินปลาหมึกไข่หอม
กินกินหมูไหมลูกเอาให้ย่า
เดี๋ยวเขาไปให้เป็นไหมเนี่ยแหละ เสร็จยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยปวดขา
ย่าไม่ค่อยกินมัน
อันอยากอ้วงนอนเอาโทรศัพท์ยันดูหน่อย
โทรศัพท์ยังอยู่ไหน
โทรศัพท์เขาแบตหมดอะสามเปอร์เซ็นต์เอง
เหรอนี่เดี๋ยวสลัดหน่อย
ไปเสียสละ
ไปก่อน
โทรศัพท์หนู no way
ไปดูหนังกระตาก่อน
อืม มันไม่มีเกมละ
เอาละ
โทรศัพท์แบตหมดลูกแบตมันก็หมดเหมือนกันมันชาร์จไม่เข้า
พูดง่ายลูกพูดง่าย
ไอ
รู้แล้วมันจะไปเอาโทรศัพท์ใคร
อันบีบี้บีบี้เอาเอาที่ชาร์จชาร์จของเย่มาแล้วเป็นบอ
อืม
โทรศัพท์ของเย่อยู่
งาน
ของหนู
ในรถ
เดี๋ยว
ชาร์จอยู่
มันเดี๋ยวโทรศัพท์พลอยนะแพลว
หรือให้เอารถ
เออเลิศ
เอาให้น้องรถ
หนูชาร์จของพี่อยู่ของหนูชาร์จแล้วมันลดเหรอ
มันมีโมดอ่ะ
อืม
อืมกระทั่งไหนอะ
โอ้ย
กินไปถึงกระทะ
สอดกันยังไง
มันใหญ่เกินไป
จากกันเนี่ย
เป็นยังเหรอเขาเป็นให้ยาก
เดี๋ยวหน่อย
ทำหอยแห้งๆเลย
มันไม่สุกเท่าไหร่พี่ครับพี่ครับ
ไม่รู้ว่าย่าจะกินไหมย่าไม่ค่อยชอบตรงนั้นเดี๋ยวก็จะเอาไปให้แก
เอาเขาไม่ให้เป็นกินไปเลย
พี่แพลวใส่ให้หนูหน่อย
ได้ลูกเล่นเลยลูกเล่นเลย
ครับเล่นเลย อะไรนะ
วุ้นเส้นคือดีมากเลยค่ะแบบ
อืมชีสมันไม่ละลายอ่ะ
ฮะ
ชีสมันไม่ละลาย
เอาเช็ดตรงย่างในกระทะ
ไม่เหมือนว่ามันร้อนแน่จิเลยเอามาใส่ชีสเย็น
สุดท้ายกินกับเอะตอกไข่ใส่อร่อยอ่ะอุ้ยหมูกระทะ
น้องชอบกินแบบ
ย่าเขาว่าไงที่รัก
จะดูเกม
มา
เว้ย
แล้วเอาหมูไหมลูก เอานี่ไหม เอาข้าวโพดไหม
พี่เบียร์มากินอ่ะ
เอามามากินที่อื่นมันละเอาข้าวโพดไหมลูก
บีบี้ทำอะไรครับ
อืม
มาถ่ายรูปอีกรูปละ
ไปดูหนังละ อุ้ยเปิดพัดลมไม่ได้ตัวเองไปดูในห้อง
โอ้ลมเย็นมาก
ฮะยายอยู่บ้าน มามานั่งกินน้ำกันเร็วๆกะบอ
เนี่ยหมูกระทะใช่ไหม
มา
เบียร์
บุญพี่พี่ของไอ้บอย
เหรอ
หน้าตาไม่เหมือนกันตรงไหน
มาทุกคน โอ้โหเส้น
มา
โอ้โห
อย่าย่างเอาเนี่ยทั้งแสบ
ช่ำแบบไม่อะ
บ่คือบักบอยบักบอยนี่หังมักเนาะบอยเนาะพอ
อ่ะบี้
เห็นไหมมันร้อน
อ่ะจิ้ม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 โอ้โห
เออบักบอยมัก
ต้องปล่อยไหมมันกลัวมันร้อนอ่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนน้อง
ไม่ใช่ไม่กินหรอ
อืม
อือหือ
นะคะ อุ้ยร้อน
เนื้อย่างเอา
เราจะเน้นนะครับทีเนี้ยเราจะไม่ตั้งเราจะเน้นแล้วครับตอนนี้
อันนี้ละกัน
มา
เนี่ย
มา
นี่แบบ
อันไหนอันไหนชีสปะ
เอาวันนี้รัก
พี่ไปเอาผักใส่หน่อยค่ะ
อืมมีไฟแบบไม่ต้องกลัวเลยครับ
อุ้ยอุ้ยพี่พี่
อ๋อ
เอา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 
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวตัดทิ้งก็ได้
อันไหนอ่ะเขาจับให้มา
ไม่ไม่เป็นไร
เอาไหมอ่ะ
อร่อยมาก
อืมเราจะเวียนหัวเนี่ยทุกคน FC เวียนหัวแล้ว
เอ้าเขาคิดว่าที่รักปิดกล้อง
ไม่ มา
อ่ะ
มามาเดี๋ยวให้เดี๋ยวเป็นตากล้องให้
เสาเจ้านะ
อันนี้น้องแพรว่าเด็ดนะเกิน แต่สำหรับตูนว่าเฉยๆครับช่วงฝีมือน้องแพรไม่ได้
อืม
เมื่อวัน อันนี้ถ้วยน้องแพรกับตูนนะถ้วยส่วนตัว อือหือ
นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ เป็นยังไงบี้
กลางกลางมันเลย
แซ่บบ่จ๊าสวย สาวสวย
แม่จะแกล้งน้องอยู่แล้ว
อะไรคะ
ทำเป็นยังเป็นยังคือหันหลังให้หน่อยบี้
แกงท้ายคลิป
กินข้าวดี
เอาเลยสามนะ
ๆ บุบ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 เลยค่ะ
พี่เอาผัก
อือหือ
อืม
มีชีสด้วย
ยังเลยพอยังเลยบอยยังเลยเบียร์ เบียร์มันไม่ชอบเข้ากล้องที่รักแต่ไอ้บอยเนี่ยอื้อหือสุดยอดแล้วไอ้บอยน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้บอยเคยเหล็กเข่าเด้
ดีตรงไหนวะ
ฮะ เอ้า
ได้วิว
คือสนุกสนาน
โอเคนะ
นะ
บัวมันต้องคนละเส้นทางกันแล้ว
อุ้ยดูนี่ดูนี่แข็งมาก
เอาอยากกินเลย
อืม
พี่เอาผักใส่หน่อยได้ไหม
อืม
ได้ค่ะอันนี้รักเนาะอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย
เฮ้ยนักเกมไอ้นั้นจับวกกันวะ
โอ้ยมันคือกัน
คือกันมั้ง
คือกัน
เอามึงบ่กินอันนั้นติของยา
นี่ผาเข้าไป
มึงบ่กินผัก
ว่ามากินผักทุกคนเลยแล้วก็ว่ามากินผัก
ดีมาก
อุ้ย นี่ขอไข่ครับ
ตกตีตีเลย
ไม่ตีมันฟอง มาแล้ว
อะที่รัก เขาจะถ่ายที่รักที่รักกิน
ภาษาก็ไง
เดี๋ยวพี่พี่ FC วันนี้แล้ว
มาบี้จัดการ
มากินเลยค่ะกินกัน
จัดการนะคะ
บอมันมีคนบางอยู่สิ
เลย ม
นี่
ี
อุ้ย
เดี๋ยวบีบี้ครับชมไปบีบี้เลยนึกถึงตอนวันที่พาบีบี้กินหมูกระทะแม่มาดูตัวแค่นี้กินโคตรเยอะเลยทุกคน
อืมกินเยอะมากแต่นะกินผิดจานนะ
โอ้ยเยอะมาก เราซูมน้องอีกแล้วแพลว
เห็นไหม
สวย เธอสวยเธอขาวฉันจึงได้มอง
ลองลองลองให้
ใสอยู่บี้ใสอยู่
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่จ้อง หากเธอไม่เด่นฉันจะไม่มองเบย
เป็นเพลงซะ
ฮะ
โอ้ยคือบ่กินเนี่ยเสียดายนะเบิ่งเบิ่งดู
โอ้โห
อืมเบี้ยเบี้ย
โอ้ยเนาะ
เวลาเส้น
เสียนนะเบิ่งเดี๋ยวกินนิดเดียวเอาดิเอาผักกับเส้นดิเสียดายไหม
อ่ะโห ดูบีบี้ทุกคน
อุ้ย
อ่ะบี้จัดการเลย ผมลงไปครับ อือหือ
เนี่ย ไอ้ถามว่าตัวถ้วยมันก็คงมันไม่ใส่
เออพุงมาจากไหน
ไหนอุ้ยมันสุกยังน่ะ
กินได้อยู่
สุกแล้ว
ยังสูงแล้วเหรอ
ยังไม่สุก
มาไม่มันติดมา น้องแพลวเป็นไงครับ
ได้
อร่อยค่ะ
หนูย่างหัวได้อุ้ยมันเส้นเยอะมากแบบ
เราจะดูน้องแพลวกินบ้างครับทุกคน
เส้นนุ่มมาก
ที่ร้านเขียนยาไหมที่สีสิว
มา ก็เต้ก็ใส่สิวไปอะไรไปกินอยู่บ้านนะหน้าบ้านนะรีแลกซ์
ไม่มัน มันแบบคาดบางเหลืองไหม
ไม่ครับ
เรากินวุ้นเส้นให้ดูนะคะ อุ้ย
อุ้ยผู้สาวคำโป่มอ่ะ
หมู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 จัดไป อือหือวุ้นเส้นคือแบบดี
อืม อืม
น้องพลอยอร่อยไหม
ค่ะ
อืมนี่ครับย่างกินแบบไฟร้อนแรงมากเดี๋ยวตุนจะกินไข่นี่นี่ไข่
อืม
เบี้ยเบี้ยเบี้ย
แกล้งหนู
มึงกินคำไหนนะมึงจะกินคำแน่ไอ้เฝ้าเข้าใจวะ
โอ๊ย ถ้าคนจะรักกินคำโป่งขนาดไหนเขาก็รัก อุ้ยพี่นอนนอนอยู่ในคอ
ไม่ใช่หนอน
หนูไม่กลัว
แมลง
อะไรนะ
หนูไม่เคยกลัวอะไรหรอกขนาดขี้เกียจนี่จับเสด็จเลยบอกให้
นี่ถูกใจเบบี้เขาแหละ
แม่กินคำไหนเอ้ยกินคำไหน
นี่นะครับบรรยากาศย่าง
ไอ้เฝ้านะ
อืมอ่าอ่าอ่า
เฝ้าเขาอาจจะเบิ่งในกล่องได้มึง
อืมไฟแบบคือดีครับ อันนี้คือชีส
ถ้าคนจะรักอ่ะคำโป่งขนาดไหนเขาก็รัก
ไม่
ชีส โอ้โอ้แสงฟางฟางมากเออ
อะไรแสงได้
แสงโทษทีทุกคน เมื่อกี้มันแสงมันในนี่ขออภัยครับ
โอ้ my god ชีสจัดเต็มมาก
แต่ว่าชีสอันเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันเป็นชีสฝอยๆอ่ะที่ที่หลังเออก็ได้โตกระนุยเฮย
อืม ก็ได้โต ยก็ได้โต
อือหือหนูขอโทษ
ก็ได้โต
อะไร
เจ็บไหม
มา
ทำหมูทานทุกคน
มา
เนี่ยจะกินชีสอ่ะ
มาก็บ้านเหนือแถว
น้องแพรชิมชีสให้ดูหน่อย โอ้โห มา
มันสูงจนต้องปีนเลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มอันอันนี้เป็นถ้วยของที่รักกับของหนู เรากินแบบนี้ได้ ที่รักหมูมันสุกไหมวะ
มา อืมนี่ไม่ หูดับ เสียดายเนื้อเนื้อแล้วหมด
หนูหน่อย
อื้อหือเอาเอาหมูมาใส่หนะครับหมู
ไม่เป็น มันย่างไม่เป็น
ได้กินคำไหนไอ้ไอ้เฝ้า
กินเลยลูกใส่แก้วกินเลย
กินเลย ไม่ได้โทรศัพท์อืมเอาไปแขกมากินแล้ว
ไม่กินน้ำโคก
น้ำพวกที่ไหนอะโอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
ยอดดีวะ
เนี่ยก็ใส่หมูที่มันยังไม่สุกเลย
อืม
มีวุ้นเส้นอีกวะ
มีอะไรเนี่ยแถวนี่
ขอหน่อย
ใส่ไม่ใช่นะ
ขอวุ้นเส้นหน่อย
อืมทุกคนดูนี่
นี่ไข่เหรอ
ใครอย่าโดนใครแตกนะ
นี่ตอนนี้
หืมเสียอร่อยมาก
โอ้ย
โอ้ my god วิน้าเพวน้าเพวกับปวดพูปักหมูปักแตงอีหลีเว้ยนี่ใส่แมงน้ำจิ้มเว้ย
บักต้นครับ
ดังดังกินนะ
มาแซ่บเลย
แซ่บพี่ละ
อืมเฮ้ย
ไม่เป็นไรที่รัก
หนูต้องยืน หนูเอื้อมไม่ถึง
แล้วมึงซื้อร้านเนี่ยบางครั้งมันได้กุ้งเด้อ
ด้านซ้าย
เออ
อืมผักกุ้งเหรอ
ร้านขายอันน้อยหน่อย
กุ้งกับฮะ
อหย่างกับบ่มี
อืม
เคยกินว่าไข่กุ้ง
มันต้องมีกุ้งอัน
ก็ขอข้าวโพดนะ
ได้อัน
กุ้งกับปลาหมึกกำลังต้องได้อะ
เนาะ
ปลาหมึกได้อยู่สองตอนนี่แหละ
ร้อนมาก
เนี่ย
น้อยจริงพี่ไม่รู้
อาเดมาโดนไข่เขาแตกแล้ว
อ้าว
มึงก็แบเอาอยู่ร้านนี่นี่ว่าอย่างว่าอยู่ร้านกระทะท้องอย่างน่ะ
เว้ยมันมาขาย
เอ้ยเขาปิดอันเขาปิดละ
เขาปิดแล้วจ้ะ
อืม
เขาปิดวะ
นะจ๊ะทุกคน
แบบแบบร้านเนี้ยเขาทำเนื้อเองมันก็เลยอร่อยเนื้อมันอร่อยอะเนื้อหมูอะ
อันนี้ให้งูไปเป็นยังเขาปิดอันนั้นโควิดดิ
บ่ไปอ่านเขาอยู่โรงพยาบาลเขาหรอก
ล่าสุดไข่แตกแล้ว
อืมน้องบางแบบ
โรงพยาบาลโรงแมวเขาเนี่ย
นี่น้ำมูกหนูไหม
เป็นยังไม่ยานเป็น
หืมบ่
อืมอร่อยใหญ่
สุกยังไง
ยังแป๊บนึง
เขาต้องโศกเพราะทางอื่นน้องเขามาใช่ป่ะเพิ่นโควิดแรกส่งมาหาคนแหละตอนแรกอะ
เอ้ยที่รักเขากิน กินไฟไฟมันอันเนี้ย
หืม
เขาโคตรพักหมดเลย
อืมแตกแล้วทุกคน
ฮะ
อืม แตกแล้ว
ว่าจะให้เนื้อมันแตกใช่ไหม
มันแตกซะเองนี่แหละครับ
ไขมันอร่อยมาก
มาอย่างเงี้ยแหละ อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้แล้วเอ้ย
ไม่ชอบกินอะ
มาเข้าถ่ายมา
อืมตบ
ไปเลยค่ะ
อ่าอืมฮ้อน
ไข่มะตูมอืม
ไลอันระระวังมันหนีบมือนะลูก
อากาศคือดีมาก
ถ้าน้ำตีกับเพื่อนนี่มันแซ่หนาจังๆนั่นน่ะ
อืม
ไลอันงอนแล้ว
อร่อย
มันก็ยืด
คลิกคลิกคลิก
งอนใคร
งอนเรา
พริกก็อยู่ในสวน
ยืดหลายแทบแบบเนี้ย
เฮ้ย
พริกก็อยู่ในสวน
อืม
อะหนูเอาอันนี้ให้
แป้งคือเหนียวนุ่มมาก อืม
มามาอันนี้อะอย่างวะ
ปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบ
อืมอืม
นี่อร่อยแหละก็เลยเอาให้
กุ้งเขาเข้มแห่วะ
กุ้งบะหมี่ไม่มีกุ้ง
อร่อยไข่
ดูบออยู่ร้านไทยไม่ได้อีกเลย
เออ แล้วปกติร้านไทยมันต้องให้กุ้งนะพี่
บ่ไปตอนนั้นไปนั่งกินเนี่ยมันก็เอาแหวฮะ
มา
นี่ค่ะ
จะไม่น่ากินแต่ไหน
อะไรกัน
หืม
มาตุ้มมาตากล้อง
ว่าสมมุติเอฟซีหลายบ่บ่บ่ทำกูอีหลีแล้วก็
อุ๊ย
ไข่คือดีมาก
เรื่องตอนพากินตอนมีเงินกันน่ะเข้าใจปะ
หอม
พวกสาว
อืม ร้อน
เออน้ำซุปก็หมดแล้วอะ น้ำเปล่าแข็งอะ
อืมหมดแล้วอืม
น้ำซุป น้ำซุปชัว
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ้ง
อืม
พี่ตูนชิ้นอะไรเหรอ
โดนไฟเหรอ
ทำไมที่ตะเกียบมันค่อยไม่ค่อยติดอะ
ไม่ใช้น้ำใส่เลยแห้งอืมพ่ออร่อยไหม
กินบ่ข้าวโพดอะ
อ่า
อืม
เอ้า
เฮ้ย
มันแตก
บี้หมูไปไป
ยัง
ยังค่ะมีอยู่ พี่แค่เอาผักใส่ก็ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวอันดึงอันเก่าออกก่อนเอิ่มลวกกันเลยเบียร์มันจังนั่นมันจังทัน
พี่เบียร์
ไอ้ลวกปลาหมึกมา
พี่เบียร์
อืม
กะ
คลิปคลิปไหนนะ
ฮะ
คลิปคลิปมันเสร็จ
น่ะ
เบื้องไหน
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
อร่อยมาก
กระทะมัน
มาซื้อความ
พี่ไปนั่งกินกับพวกผมนอกกับผู้สามน่ะ
อ๋อไอ้มันเฮียได้แต่เสร็จเห็นมันน่ะมันเฮียปุ๊บอะ
ย่างกินแบบอร่อยอร่อยมากทุกคน
บอกว่าไม่เอาผักมันสวยเสร็จ
แค่แค่แบบผมแค่นี้
ข้าวโพดเปิดเที่ยงอะไร
ทายาเหลืองอะแก้ม
เออหนูบีบสิวค่ะ แต่ดีนะ
มีไม่ถึงนะคะ
ใหม่น้ำ
ให้บี้ดีกว่า
อะทุกคนเดี๋ยวบีบี้จะมารีวิวใกล้จะปิดคลิปแล้วนะครับ อือหืออืมอร่อยมาก
ในอัน
ไม่ต้องกิน
ยังไม่ไปกิน
ลูกชิ้นอันนี้กลับว่าได้อีกวันนะได้ว่าต้นเดียวนะ
อืมที่รักกินเลยค่ะ
มันอร่อยเนาะงักใส่มะเขือเทศอะเดี๋ยวลืมใส่
อืม
สดสดก็
ควันขึ้นมาทางไฟปะเนี่ย
อุ้ยเราเป็นผู้โชคดีอืม
อ๋อนึกว่าไม่มีกุ้ง
ไม่ตัวเดียว
มีกุ้งตัวหนึ่ง
กับปลาหมึกตัวนี้ไม่ว่าเบียร์
มีแค่ตัวเดียว
บอกกุ้งมันลงปูมาน่ะ
ตามเศรษฐกิจหรือเปล่า
น้องให้กับคนที่เรารักฮะ
อืม ไม่เอาเบียร์เลย
น้องพลอย
เอาเลย
พลอยไปเอาน้ำกับรสดีมาได้ไหม เอามาใส่นะมันแห้งแล้ว
น้ำเปล่าไหม
ค่ะ น้ำเปล่า
เอามือไม่ใช่น้ำเย็นอะบัดนี้
อืมอืมไปดูหลังรถนะไป
โอ้ยต่ำมันเนี่ยจะล่มปะ
อ่านและไอ้คนสวยไม่ใช่ไอ้คนหล่อ
ไม่ต้องไปใช้น้อง
เอาใช้ไม่ได้เหรอ
น้องไม่รู้จักดอก มันรู้จักรสดี
เอาโรตีให้หน่อย
เอารถแจ๊บลงให้มึงไง
โอเคครับ ลาไปด้วยคำนี้กับเบบี้ครับเราย่างกินไป เรื่อยๆครับ อืม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าอะไรวะกินแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ้าวครับลูก ช็อกโกแลตอู้ฟันผุนะครับ ขอกินด้วยหน่อยได้ไหมขอว่าขอกินหน่อยได้ไหม โอ้ยขอบคุณครับอยากกินอันนู้นด้วยอ่ะ
ตอนแก้เสือแบบ
มันยังเหลือเยอะอยู่
ยังเหลือเยอะอยู่ทุกคน
แบบตัวตัวแบบ
มันคืออะไรลูก มันไม่ใช่ของกิน
เอาลง
ของกินเหรอ
เที่ยวแบบ
ให้
ปลาตัวโล
อืม
ให้มา
หาปลามา
เออ
อ๋อ กินอย่างนี้เหรอครับ
แต่ว่าอยู่นี่
โอเค บ๊ายบายก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย ตึก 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 อะไร